ทุกคนครับ ผมเชื่อว่าหนึ่งในคู่ปรับตลอดกาลที่สุดของอาร์เซนอล มันคือสเปอร์ มันคือเชลซี และทีมอีกมากมายในลอนดอน แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่ามันมีอีกหนึ่งหรือสองทีมที่ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่เมืองเดียวกับเรา แต่แม่งโคตรน่ารำคาญ แล้วแม่งก็ต้องถือว่าเป็นคู่ปรับของเราได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าสเปอร์ เชลซีเป็นคู่อริในลีก ในบอลถ้วยใหญ่อย่างแชมเปี้ยนลีกเนี่ย เราก็มีคู่อริคู่ปรับเหมือนกัน นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนา ปีนี้อาร์เซนอล เรากลับมาแล้ว <laughs> หลังจากไปฟาร์มเวลอยู่นานนะครับ ปืนใหญ่ของเราก็ได้กลับมาลุยพรีเมียร์ไม่ใช่สิ UCL อีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยเสียงเรียกร้องมากมายบอกว่า เฮ้ย อยากเจอว่ะ อยากเจอบาเยิร์นว่ะ อยากเจอบาร์ซ่าว่ะ แก๊งเนี่ยคู่ปรับเหลือเกินเนี่ยมันเจอกันบ่อยเหลือเกินนะครับ แล้วเจอทีไรเราสู้ไม่ได้เลย แพ้ตลอด 4-0 5-0 ก็เคยมาแล้วใช่ไหม แต่ปีนี้บอกเลยว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าปืนใหญ่ของเราเก่งขึ้น เก่งแค่ไหนถามใจคุณดูนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ ก่อนจะไปถึงของจริง ผมเชื่อว่าเรายังต้องลุ้นอีกหลายด่านว่าเฮ้ยจับฉลากเนี่ยมันจะได้อยู่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่าใช่ไหมเรายังไม่รู้ต้องรอลุ้นกัน แต่วันนี้ผมมีเกมมาจำลองให้คุณดูนะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะครับทุกคน FIFA 23 เหมือนเดิมนะครับแอนแอนมาแล้วเปิดตัว โอ้โหนะครับ เกินซะนานนะครับ ก็ หลังจากที่ลงไปคลิปแรกนะครับสเปอร์เจออาร์เซนอลนะ ถือว่า feedback ดีนะครับ แล้วก็เกมวันนั้นถือว่ามันมากๆ เป็นไฮไลท์เป็นไคลแม็กซ์มากๆนะครับไคฮาแวร์ตซ์ยิง 3 ประตูใช่ไหมถือว่าสนุกมากๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำต่อ อยากทำต่อแล้วพออยากทำต่อเนี่ยก็มานึกดูว่าแล้วจะให้อาร์เซนอลเราเจอใครดีนะครับ คู่ปรับอย่างเชลซีเหรอ เชลซีมันก็ได้ก็น่าเจออยู่เหมือนกัน แต่บาเยิร์นเนี่ยมันก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ชื่อเนี่ยมันแทรกเข้ามาในหัวผมตลอดเวลาเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า งั้นลองมาเจอบาเยิร์นดีกว่า นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจอกับอาร์เซนอลของเรานะฮะโอ้โห และผมต้องบอกเลยว่าผมพิเศษให้บาเยิร์นด้วยนะครับ ตอนนี้คือปืนใหญ่เราเนี่ยนะครับผมย้ายนักเตะใหม่มา 3 คนแล้วนะครับ ไคฮาแวตนะครับไคฮาแวตดิแคนไลท์ทิมเบอร์เนี่ยผมย้ายมาหมดแล้วนะครับ ส่วนบาเยิร์นเนี่ยขาเข้ายังดูเงียบๆอยู่นะครับ แต่มีข่าวหนักกับเฮนรี่เคนนะครับเฮนรี่เคนนี่คือยื่นมา 2 รอบแล้วใช่ไหม80 ล้านก็ยังปฏิเสธอยู่ แต่ผมก็เชื่อว่ามันก็ยังมีโอกาสอยู่ ดังนั้น ผมช่วยคุณเต็มที่เลยบาเยิร์นผมย้ายเฮนรี่เคนมาให้คุณแล้ว วันนี้เราจะเจอบาเยิร์นมิวนิกเวอร์ชั่นที่มีเฮนรี่เคนด้วยทุกคนนี่บอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับ เดือดแน่นอน ผมมีฮาวเวตผมมีไลท์คุณมีเฮนรี่เคนนี่บาเยิร์นโอ้โห ทุกคนสนุกแน่นอนนะครับ แต่วันนี้ผมจะขอพักทิมเบอร์ก่อนแล้วกันนะครับ อยากเห็นเป็นไว้เล่นบ้างนะครับ อยากเห็นเป็นไว้เล่นบ้างนะครับ ก็เลยเอาทิมเบอร์เป็นสำรองก่อนแล้วกันนะ วันนี้นะ ส่วนฮาวเวตกับ เดแคนไลท์นี่ก็คือเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวจริงเหมือนเดิมขาดไม่ได้อยู่แล้วนะนี่นะครับ ก็จะจัดชุดตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยแล้วกันนะครับอาร์เซนอลก็มีเนี่ยนะแรมเดลนะ มี ฮาวเวตมีอะไร ส่วนบาเยิร์นเนี่ยพี่เสือเราเนี่ยนะครับ ก็ ผมไม่ค่อยทราบถึงแบบรายละเอียดของเขามาก แต่ว่าล่าสุดก็คือลูก้าเอนองเดสใช่ไหมย้ายไปแล้วใช่ไหม นอยเออร์เหรอนอยเออร์เจ็บอยู่นะครับ ก็เอาเป็นชุดหลักของเขาไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าเพิ่มกองหน้ามาเป็นเฮนรี่เคนนะ ส่วนเกมรุก 3 คนเนี่ยผมชั่งใจอยู่มากเลย ผมอยากจะเอาซาเน่ลงตอนแรกนะครับ แต่โคมองก็ดีอ่ะ เอาซาเน่ดีกว่า ผมว่าซาเน่เก่งกว่านะครับ จะได้เจอกันแบบเต็มที่เลยนะครับ ก็เป็นตามนี้เลยนะชุดบาเยิร์นนะ มีเซจินาบรีด้วยนะครับ เจอทีมเก่านะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบาเยิร์นที่มีเฮนรี่เคนกับ อาร์เซนอลของเราเนี่ย ใครจะเฟี้ยวกว่ากันนะครับผมนะ นี่ก็เป็นบอทเก่งสุดเหมือนเดิมนะ ที่มุมซ้ายบนนะครับผม Legendary เหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ เย่ มา วันนี้เกมใหญ่เกมเดือดเดือดอีกแล้วนะครับ เดือดตลอดเดือดทุกเกมจริงๆอาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ นี่โอ้โห สนาม UCL ด้วยฮะ คนเต็มเลยครับ บรรยากาศกลางคืนด้วยฮะเตะ UCL และกรรมการผู้หญิงเหรอ โอ้โห กรรมการผู้หญิงด้วยครับวันนี้ โอ้โหอาร์เซนอลฮะมีการแปลอักษรเป็นรูปโลโก้สโมสรด้วยนะครับ เอ้ย เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นว่ะ ไม่เจอกันนานนะ 6-7 ปีได้มั้ง ปีนี้เรากลับมาแล้วนะบาเยิร์นนะ อยากเจอเหลือเกินนะ ของจริงก็ค่อยว่ากัน เจอกันในเกมก่อนเลยนี่แหละ อยากรู้ โอ้โห เฮนรี่เคน เป็นไง เฮนรี่เคนเสื้อบาเยิร์นยัดเข้ โอ้โคตรเดือด ยิ้มยิ้มไอเวน เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจออาร์เซนอลครับผู้รักษาประตูเป็นแรมเดลนะครับผมกองหลัง 4 คน นะครับก็จะมีนี่ครับซินเชนโก กาเบรียลซาลิบา แล้วก็เบนไวท์นะครับกองกลาง 3 คนนะฮะก็จะมีนี่ครับไคฮาแวร์ตฮะดิแคนไรท์แล้วก็มาตินโอเดการ์ดนะครับผมส่วนเกมรุก 3 คนครับมาตินเนลลี่กาเบรียลเชซุสแล้วก็บุกโยซากานะครับชุดที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลเราในวันนี้เลยนะครับนี่บาเยิร์นฮะนำทัพมาโดยโจชัวคิมมิดครับ เฮ้ยยานซอมเมอร์มันย้ายไปแล้วใช่ไหมผมลืมย้ายว่ะไม่เป็นไรช่างมันนะครับ มาดูฝั่งบาเยิร์นกันบ้างฮะผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์ครับนี่ครับตัวเหนียวฮะกองหลัง 4 คนมีเจ้าคันเซโลเดลิกอุปาเมกาโนปาวานะครับกองกลางมีกอเลสกากับคิมมิดนะครับเกมลูก3ประสานนะก็จะมีซาเน่ครับมูเซล่าแล้วก็แซจินาบรีนะครับแล้วก็หน้าเป้าเบอร์ 10 ครับเฮนรี่เคนเยโดเฮ้ยผมลืมย้ายเจ้าคันเซโลอีกคนหนึ่งว่ะไม่เป็นไรต่อให้เป็นคนอื่นเดี๋ยวมันจะอ่อนเกินไปไงเอาตัวเก่งมาเลยโอ้โหนี่ครับมุมกล้องแม่งสวยว่ะ มุมกล้องแม่งสวยจริง มาทุกคน เรามาลุ้นไปด้วยกันครับเกมนี้ UCL แบบมโนมโนไปก่อนนะฮะ <laughs> โหเฮลิเคนชุดบาเยิร์นแม่งไม่คุ้นเลยว่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนใดฮะต้องปรับ controller ก่อนนะครับต้องให้เป็น bot เล่นกันเองนะ นะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นค่าพลังแบบที่เกมสตาร์ทเริ่มต้นมาให้นะดังนั้นค่าพลังของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับฝั่งบาเยิร์นเนี่ยเขาเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นบอกเลยว่าเกมเนี้ยผมเชื่อว่าเรามีโอกาสแพ้สูงเลยเพราะถ้าวัดที่ค่า stat อย่างเดียวเนี่ยบาเยิร์นดีกว่าเราเยอะมาก นะครับนี่ครับลุยมาแล้วครับโมเซล่าครับโอ้โหบาเยิร์นไม่รอแล้วครับมาแล้วครับต่อที่ซาเน่ฝั่งซ้ายซาเน่คืนมาโมเซล่าให้เล่นกับเฮลิเคนโมเซล่าให้เคนเคนยิงเลยครับติดบล็อกกาเบียครับตื้นไปเฮลิเคนอานอนได้บอลนะครับดีแคนไลท์ปล่อยหลอกมาให้โอเดกาดชิงมาให้เชซุสโอ้โหโดนเข้าเร็วครับโดนเดลิกแล้วไม่ฟาวด้วยฮะ โหเดลิกตามแน่นเลยว่ะ จีนาบรีครับเจอทีมเก่าฮะ เรายังไม่เคยเจอบาเยิร์นยุคที่มีแซจินาบี้ใช่ไหม ตอนนั้นที่เจอกันบ่อยๆแซจินาบี้มาอย่างวะโอ้แต่โดนไปแล้วครับ อาร์เซนอลฮะโอ้โหเป็นไง ลีออนกอเลสกาครับยิงไกลเข้าไปสวยงามมาก โอ้โห ผมบอกแล้วฮะ <laughs> บาเยิร์นมันเก่งจริงมันเป็นค่าพลังในเกมไงพลังเริ่มต้นแล้วบาเยิร์นมันคือระดับลุ้นแชมป์ UCL อยู่แล้วอ่ะ โอ้โหแล้วโอ้โหโดนไปแล้วว่ะเทปนี้ดูท่าจะก่อยทุกคน ต้องรอดูกันหนูแต่กอเลสกายิงสวยจริงครับลูกนี้ จับแล้วกดด้วยขวาเลยครับแรมเดลก็บินไม่ถึงครับอาร์เซนอล ดูซิเราจะโดนถึง 5-0 หรือเปล่าต้องมารอดูกัน นะครับอาร์เซนอลครับเคลียร์บอลครับเริ่มใหม่ครับไม่เป็นไรครับ ไคฮาแวร์ตเปิดยาวมาเลยครับโอ้แล้วเสียไปแล้วครับรีบไปหน่อยครับฮาแวร์ต เริ่มมาเพียงแค่5 นาทีครับอาร์เซนอลโดนนำไปแล้วครับ บอลอยู่กับบาเยิร์นอีกครั้งหนึ่งครับอยู่ที่ซาเน่ฝั่งซ้ายซาเน่คืนมาคอนเซโลเฮลิเคนเฮลิเคนรับต่อส่งให้ซาเน่หลุดมาฝั่งซ้ายซาเน่คืนมาเฮลิเคนเฮลิเคนจะตายให้โกลิสกาตัดไว้ได้ครับเบนไว้ได้บอลคืนมาโอเดกาดสวยโอเดกาดพาขึ้นมาโอเดกาดต่อมาเชซุสสวยครับเชซุสดึงจังหวะหลอกส่งให้มาร์ตี้ไหมเปิดมาให้มาร์ตี้หลุดมาแล้วครับฝั่งซ้ายครับมาร์ติลี่ 1-1 1-1 กับปาวามาร์ตี้ตบเข้ากลางโอ้โหเบาไปหน่อยฮะมาร์ตี้จะให้ใครฮาแวร์ตฮะฮาแวร์ตเติมมาแล้วนะแต่ว่าเปิดเบาไปหน่อยครับ แล้วบาเยิร์นจะสวนกลับแล้วครับผม แซจินาบรีฮะจินาบรีตัดเข้าในจ่ายต่อให้มูเซล่ามูเซล่า1-1กับกาเบรียลมูเซล่ายังดึงอยู่ซินเชนโก้มาซ้อนมูเซล่าคืนมาก่อนให้เคนเคนเลี้ยงจี้เข้ามาเคนคืนมามูเซล่าเล่นกับเคนสั้นๆมูเซล่าคืนมาก็โทษให้ซาเน่โอ้โหตัดไว้ได้ครับโอเดกาดโอ้โหเสียวจริงๆครับโอ้แต่อานอนเสียอีกแล้วครับจินาบรียิงไกลเลยโอ้โหแรมเดลต้องเซฟครับ โอ้อาร์เซนอลฮะต่อบอลพลาดอีกแล้วครับ แล้วแซจินาบรีฮะเกือบยิงทีมเก่าครับ บาเยิร์นได้ลูกคอนเน่เลยครับเฮ้ยคอนเนอร์มันจะเล่นมุกเดิมทุกคลิปไม่ได้นะ <laughs> บาเยิร์นเล่นสั้นมาครับอยู่ที่แซจินาบรีจินาบี้โอ้โหแตะผ่านมาสวยครับจินาบี้คืนมากับเพโลกอเลสกาอุบาเปกาโนเดลิกเดลิกคืนหลังก่อนคิมมิด เล่นกันสั้นๆครับแก้มาให้คิมมิดคิมมิดคืนมาจินาบี้พลิกได้เข้าซ้ายเข้าซ้ายจะจ่ายต่อติดเฮาซาลีบาตัดไม่ได้ครับอานอนจะโต้ได้ไหมจะโต้ได้ไหมอยู่ที่เชซุสเชซุสเชซุสดึงจังหวะคืนมาเดแคนไรท์เดแคนไรท์ล็อกเข้าขวาแล้วทะแยงมาให้โอเดกาดสวยจังหวะเดียวให้ฮาแวร์ตสวยคืนมาเชซุสเชซุสสวยต่อให้มาตี้เอาแล้วครับมาตี้มาตี้ตัดเข้าในตัดเข้าในตัดเข้าในส่งให้เชซุสเสิร์ฟต่อยิงหนึ่งทีโอ้โหติดเซฟยานซอมเมอร์ฮะ โอ้โหกาเบรียลเชซุสนะการเข้าทำสวยมากอาร์เซนอล ควายหนึ่งทีแล้วยิงด้วยซ้ายครับเท้าไม่ถนัดฮะแต่ซอมเมอร์ก็ ถือว่าปิดมุมได้ดีครับ โอ้โหอาร์เซนอลนะนานๆนานๆจะได้ขึ้นมายิงทีแม่ไม่ผ่านซะอีกครับเชซุส แต่ได้ลูกเตะมุมต่อครับเปิดมาลูกนี้ซาลิบาได้มงซากาเก็บลูกซ้ำได้ฮาแวร์ตได้มงโอ้ยเข้าไปแล้วไหมโอ้ยเคจากเส้นเคลียร์จากเส้นคันเซโลอานอนไม่เป็นไรคืนมาเชซุสยิงเรียบร้อยได้เสมอเสมอเชซุสเชซุสเอาไม่ล้ำหน้าด้วยครับกาเบรียลเชซุสตีเสมอได้แล้ว โอ้โหลูกนี้ครับเคลียร์ไม่ขาดครับเข้าซาลิบาคืนมามาติลี่จ่ายเข้ากลางให้เชซุสพลิกยิงง่ายๆเลยครับ ตอนแรกนึกว่าล้ำหน้านะแต่ไม่ล้ำฮะกรรมการเช็ค AV แล้วนะฮะ ไม่ล้ำฮะโอ้โหแล้วเชซุสจับบอลแล้วพลิกยิงด้วยขวาเลยครับผมแล้วก็นี่ครับคว้าบอลมาเล่นต่อเลยครับบอก come on อาร์เซนอลครับตีเสมอบาเยิร์นได้แล้วว่ะทุกคน อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าอย่างที่บอกวัดกันตามค่าพลังเนี่ยเราเป็นรองบาเยิร์นเยอะ เยอะมากๆนะแล้วนี่เป็นบาเยิร์นที่ได้แฮร์รี่เคนมาอีกอะ โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับเราเสมอแล้วฮะแต่บาเยิร์นเอาบ้างครับจ่ายเสียครับแฮร์รี่เคน สวยครับดีแคนไลท์โอ้โหเล่นกับฮาแวร์ตเล่นกับโอเดกาดครับกลางโอ้โหดีแคนไลท์ทะแยงมาสวยให้ซากาหลุดมา เดลิกยังซ้อนได้ดี โอ้ดีแคนไลท์วางยาวทุกคนเป็นไงโคตรตึง แต่บาเยิร์นบอกไม่สนใจแล้วครับจะโต้กลับแล้วครับอยู่ที่มูเซียล่ามูเซียล่าคึงมาต่อมาที่ทางขวาให้แซจินาบรีจินาบรีคืนมามูเซียล่ามูเซียล่าดึงจังหวะไหมดึงเจ้าจะให้เคนครับผมแต่ยังซ้อนไว้ได้ครับดีแคนไลท์จ่ายดักสวยฮะอานนท์จะโต้แล้วเชซุสเชซุสกระชากมาเดลิกยังซ้อนดีว่ะโหเดลิกโคตรเก่งเลย อุปาเมกาโน่ครับโอ้โหจะโต้ขึ้นมาก็พาขึ้นมาอยู่ที่จินาบรีจินาบรีเล่นกับเคนเคนเคนคืนมามูเซียล่ามูเซียล่าจะไขว้หล่อไม่ผ่านกาเบรียลฮะยังตัดไม่ได้ครับดีแคนไลท์จ่ายขึ้นหน้ามาก็เร่งจังหวะไปหน่อยครับไม่แม่นซะแล้ว จินาบรีครับจะโตได้ไหมโอ้โหฮาแวร์ตเสียบเลยครับลูกนี้ แล้วก็เสียฟาวล์ด้วยครับอาร์เซนอลโอ้โหใบเหลืองนะครับไคฮาแวร์ต ใจร้อนไปหน่อยฮะ สงสัยนึกว่าตัวเองเป็นชาก้านะเพราะเล่นเล่นตรงชาก้าฮะเสียบจินาบรีเฉยเลยฮะ เสียบดื้อๆเลยไม่เอาทรงเลยโอ้โหฮาแวร์ตลูกนี้พลาดไปแล้วครับ กรรมการผู้หญิงครับ เลดี้สมศรีฮะต้องแจกใบเหลืองเลยฮะ จังหวะนี้ คุณสมศรีถือว่าทำได้ดี เพราะลูกนี้ก็ฟาวล์จริงๆ แต่บาเยิร์นครับได้ลูกฟรีคิกระยะไกลครับ จะเปิดเข้ามาลุ้นหรือเปล่าฮะ คิมมิดอยู่ที่บอล แล้วก็เล่นสั้นดีกว่า คืนมาปาวาจินาบี้จะพลิกแต่ซาลิบาซ้อนได้สวยครับ โอ้โห สวยมากซาลิบา มาตี้ได้บอลคืนชิงสวยให้โอเดกาดหลุดมาแล้ว โอเดกาดจะโต้ได้ไหมฝั่งโอมิซาก้าหลุดจะจ่ายต่อให้เชซุสยังเก็บได้ เป็นไว้ เป็นไว้คืนมาโอเดกาดสวยมาก โอเดกาดใช้เชซุสเชซุสได้ยิงเรียบร้อย กาเบรียลเชซุสเอ้าแต่ ล้ำหน้า โอ้ my god ดีใจเกอร์โอ้ลุงเจียงโอ้เจียงชิ้นปลา ยกล้ำหน้า โอ้โหล้ำหัวเข่าฮะ ไอชิบหายอย่างกับของจริงไอ้สัส แล้วกูเฮไปแล้วโอ้โหลุงเจียง ลูกชิ้นปลายกล้ำหน้าฮะจังหวะนี้ โอ้โธแต่มันก็ล้ำจริงๆแหละแต่ปลายหัวเข่าฮะแต่เอ้ยบาเยิร์นนะไม่ใช่สเปอร์บาเยิร์นไม่สนใจแล้วครับผมบอกเฮ้ย มึงยิงกูเหรอ นี่ครับกอเลสกาคือมาเฮลี่เคนได้ยิงเลยครับโอ้แรมเดลยัง super save ไว้ได้ครับ โอ้บอลอยู่ซินเชนโก้ครับ ไม่ออกเอาซินเชนโก้จ่ายติดติดดื้อๆติดดื้อๆซินเชนโก้โอ้โหซินเชนโก้พลาดฮะต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลย โอ้โหพลาดแบบไม่น่าพลาดเลยครับ โหอาร์เซนอลเกือบเสียประตูฮะแล้วต้องเสียลูก corner เลยครับ จังหวะนี้ซินเชนโก้ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดกันได้ครับ บาเยิร์นจะได้ลูกเตะมุมฮะ ครั้งที่สองมั้ง จะเล่นสั้นหรือเปล่าฮะ น่าจะเล่นสั้นนะ มีแซจจินาบี้ยืนอยู่ใกล้ๆนะครับ บาเยิร์นฮะเอาแต่เปิดครับหลอกครับหลอกเปิดแล้วลูกนี้จะเข้ามือแรมเดลครับ รับได้สบายบือไม่มีหลายสบายสบายหวานหวาน แรมเดลฮะดึงจังหวะแล้วเปิดยาวทะแยงมาให้มาร์ตี้ครับ แต่แหมยังติดจินาบรีช่วงมาซ้อนฮะอุปาเมกาโน่คืนมาปาวา ปาวาคืนมาเล่นกับเคน เคนจ่ายต่อมาปาวาจินาบรีจังหวะเดียวให้มูเซล่าเข้ากลางยิงด้วยเรียบร้อยเลยครับมูเซียล่าโอ้โห จามามูเซีล่า โคตรเก่ง โคตรตึง เรียบร้อยเลยครับ อาร์เซนอลโดนบาเยิร์นแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ จากจามาลมูเซียล่าครับ เฮลิเคนเล่นกับปาวา จินาบรีโอ้โหชิงกันแล้วมูเซียล่าเติมเข้ามาและยิงด้วยขวาลูกนี้สวยมากครับ โอ้โหเซนเตอร์ฮาล์ฟอาร์เซนอลครับประกบห่างไปหน่อยครับซาลิบาครับให้พื้นที่ให้เวลากับมูเซล่านะ เลยได้ตั้งป้อมยิงด้วยขวาลูกนี้ไม่เหลือนะฮะ โดนนำอีกแยะลายหวาเดอ ไม่สนใจฮะอาร์เซนอลเมื่อกี้เราก็เกือบขึ้นนำไปแล้วนะแต่ลูกล้ำหน้าไปก่อน วันนี้ไคฮาแวร์ตซ์ค่อนข้างเงียบนะต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างเงียบนะยังไม่ค่อยมีบทกับเกมเท่าไหร่นะครับ นะเอาหน่อยแต่ลูกนี้ดิแคนไลท์แหมก็เร่งจังหวะไปอีกครับดิแคนไลท์ เฮลิเคนคือมาจินาบี้เล่นกับมูเซล่ากาเบียลดักสวยแต่มูเซล่ายังไงเฮลิเคนพลิกโอ้กาเบียลแข็งแกร่งมาก เอาชนะเฮลิเคนได้สบายเลยครับแล้วเปิดทะแยงมาเลยให้มาร์ตี้ไม่ล้ำไม่หลุดไม่หลุดโอ้โหสวยมาร์ตี้มาแล้วมาร์ตี้เปิดลึกเข้ามาไปหน่อยโอ้โหจะให้ซาก้า มาร์ตี้เปิดไม่ดีเลยฮะ เมื่อกี้กาเบรียลอุตส่าห์ไปตันมาให้อย่างสวยนะ ไม่ไปสนใจแล้วฮะสเปอร์อีกแล้วว่ะบาเยิร์นสิบาเยิร์นจะโต้แล้วฮะ เห็นมีเฮนรี่เคนไงเลยนึกถึงแต่สเปอร์ เฮนรี่เคนนะครับ drop ลงมาต่ำนี่นะเดแคลไลตัดไว้ได้สวยมากครับอานอนจะโต้คืออยู่ที่เชซุสดึงจังหวะรอเพื่อนดึงจังหวะดึงจังหวะนิดนึงเชซุสโอ้โหพลิกสวยมากแล้วเล่นมาเปลี่ยนแกนมาฝั่งซ้ายครับมาร์ตี้ตัดเข้าในคืนมาให้ฮาแวร์ตโล่งๆฮาแวร์ตยิงด้วยขวาเรียบร้อยโอ้ยฮาแวร์ตยิงอีกแล้ว โอ้ อาร์เซนอลฮะตีเสมอได้2-2ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกแป๊บเดียวเองฮะ และใครฮาแวร์ตบอกว่าไม่มีส่วนร่วมฮะแต่ดูครับ การหาพื้นที่หาตำแหน่งของเขาอีกแล้วฮะ คือจังหวะเมื่อกี้เชซุสเป็นกองหน้าไงแต่แกลงไปต่ำใช่ไหมที่ไปดึงจังหวะแล้วเนี่ยฮาแวร์ตก็เติมขึ้นมาแทนอ่ะของจริงแบบนี้เลยทุกคนคอยดูฟันธงฮาแวร์ตแม่งยิงกระจายปีหน้าบอกเลย โอ้ฮาแวร์ตครับเกมนี้อาจจะเงียบๆนะแต่ว่าโผล่มาทีก็คือทำประตูได้เลยครับ เอาละครับอาร์เซนอลฮะกลับมาสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับผมตีเสมอบาเยิร์นได้แล้วครับ 2-2 จากไค ฮาแวร์ตนี่โอ้โหแล้วหมดเวลาเลยฮะ โอ้โห ลูกนี้ถือว่าสำคัญมากนะเพราะว่าการเข้าไปในห้องแต่งตัวด้วยสกอร์ 2-1 กับ 2-2 เนี่ยมันต่างกันมากนะครับนี่แล้วครึ่งแรกครับเชซุสก็ถือว่าโดดเด่นนะเป็นกองหน้าที่เก็บบอลได้ดีดึงจังหวะรอเพื่อนได้ดีนะแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับ ครึ่งแรกเสมออยู่ 2-2 ครับไปต่อครึ่งหลังกันดีกว่าทุกคน เป็นไงทุกคนมันไหมสนุกไหมสนุกไหม ถ้าเกิดสนุกกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ อาร์นอนเปลี่ยนแผนเหรอ เล่นหลังสามเหรอเนี่ย โอ้โหนี่เพิ่งเห็นแผนโอ้โหอาร์เตต้าเวอร์ชัน EA ฮะ ล้ำไปแล้วครับล้ำไปแล้ว โอ้โห ไม่รู้ครับของจริงอาจจะเห็นแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ แต่ตอนนี้ในเกมเล่นหลัง3แล้วก็โอ้โหหน้าคู่น่าสนใจครับ อยู่ที่ซาก้าครับอานอนครับทำเกมขึ้นมาโอเดกาโดจะควายลูกนี้ยากไปหน่อยฮะ อุปาเมกาโน่ครับบาเยิร์นตัดได้จะโต้กลับแล้วอยู่ที่ปาวาเบนจามินปาวาเล่นกับคิมมิดง่ายๆก่อนคิมมิดฮะยังไม่มีช่องส่งเท่าไหร่ครับแต่ก็จ่ายเข้ากลางให้มูเซล่าพลิกมาให้เคนสวยเคนจะเปลี่ยนแกนไหมเคนดึงจังหวะให้จินาบี้ยังไงเคนยังช้าอยู่เคนยิงไซก้อยทะลุชนคานชนเสาชนอะไรไม่รู้ โอ้โหเฮลี่เคนบอกแล้วฮะเขาช้าแต่เขาชัวร์จริงๆฮะ มันช้าแต่มันยิงแบบคมสัตว์เลยอ่ะ โอ้โหอานอนครับเกือบเสียประตูลูกที่3ฮะ แต่อานอนจะโต้กลับเหมือนกันครับไม่สนใจครับเชซุสดึงจังหวะแล้วเปลี่ยนแกนมาให้ซาก้าสวยครับซาก้าเก็บบอลลงสวยพลิกจังหวะโอ้โหแต่ซาเน่ดักอยู่แล้วครับ โหเมื่อกี้เฮลิเคนปั่นไซก้อยชนเสาอย่างสวยเลยทุกคน ไปหาภาพช้าดูได้นะกอกลับไปดูได้สวยจริง นะครับอานอนได้ทุ่มครับคืนหลังมาเบนไว้ จ่ายต่อมาดิแคนไรท์ครับซาก้าเล่นเข้ากลางให้ฮาแวตเล่นกับโอเดการ์ดฮาแวตเล่นกับโอเดการ์ดฮาแวตจ่ายต่อให้โอเดการ์ดเข้าซ้ายให้เชซุสต่อให้มาร์ติเนลลี่ยิงโอ้โห มาร์ติเนลลี่ยิงด้วยซ้ายครับซอมเมอร์แม่งเซฟได้ยังไงวะ Oh my god Holy shit โอ้โหเมื่อกี้การเข้าทำสวยมากครับเชซุสเป็นเบอร์9นะแต่ไม่ยอมยิงดึงจังหวะดึงตัวประกบแล้วต่อให้มาร์ตี้ยิงโล่งๆฮะแต่ซอมเมอร์โคตรเหนียวแต่เตะมุมมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหบาเยิร์นยังเคลียร์ออกมาได้ครับ มาร์ตี้เก็บได้แหมแต่ปาวาดักไว้ได้ครับแล้วปาวาจะโต้แล้วครับคืนมาจินาบี้พาบอลขึ้นหน้าได้ไหมปาวาเติมมาแล้วแต่เพื่อนยังไม่ค่อยมีปาวาดึงจังหวะโอเคดึงช้าก่อนจินาบี้เข้ากลางให้คิมมิดเสียไปแล้วครับโดนดีแคนไลท์ตัดไม่ได้ดีแคนไลท์เล่นดีไว้วันนี้ดีแคนไลท์เล่นดีแต่เชซุสพาขึ้นมาอีกแล้วเชซุสโคตรเด่นเชซุสดึงจังหวะให้ฮาแวตสวยฮาแวตคืนมาดีแคนไลท์ให้โอเดการ์ดไขว้หลอกคืนมาดีแคนไลท์ยิงโอ้โหยังติดบล็อกครับดีแคนไลท์เติมขึ้นมายิงประตูทุกคนยังเดือด เฮลิเคนครับเฮลิเคนเก็บบอลได้สวนกลับบ้างครับกอเลสกาจ่ายต่อมาให้ซาเน่เอาแล้วซาเน่ 1-1 กับกาเบรียลฮะต้องฉีกไปช่วยกาเบรียลซาเน่ต้องดึงช้าครับเพื่อนช้าโอ้โหแต่จ่าย cut back สวยให้คันเซโลเจ้าคันเซโลกระชากมาคันเซโลหลุดแล้วคันเซโลทำไมมันโลงอย่างนั้นน่ะแลมเดียวได้ยิงโอ้โหเรียบร้อยเลย กองหลังอาร์เซนอลฮะทำไมมันปล่อยให้คันเซโลมันเข้ามาขนาดนั้นน่ะ โอ้โหอาร์เซนอลเวอร์ชันเกมนะโอ้โหทำไมเป็นแบบนั้นนะ เป็นการอัดคลิปที่ชิลมาก กินน้ำอัดลมไปด้วย U5 ฮะไม่ใช่ลูกค้าแต่อร่อยครับแนะนำ โอ้โหแต่คันเซโลฮะลูกนี้ยิงลูกแรกนะแรมเดลก็เซฟได้แล้วนะแล้วก็เดแคนไรท์ก็พยายามมาบล็อกแล้วนะแต่ว่าคันเซโลยังซ้ำได้ดีครับผมแล้วคือเขาเป็นคนที่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่แล้วอ่ะยิงขาขวาติดบล็อกบอลเด้งเข้าซ้ายแม่งยิงได้ต่อเลย โดนนำอีกแยะ ไม่เป็นไรครับ เราโดนนำไป2รอบแล้วเรายังกลับมาได้เลย ครั้งนี้ก็ต้องกลับมาได้เช่นกันครับทุกคน เชื่อมั่น ไปบาเยิร์นเอาลูกสี่ต่อเลยชิบหาย โอ้ย จินาบี้ จินาบี้จ่ายต่อมาให้มูเซล่า มูเซล่าหลุดไปอีกแล้วยิงเลยครับ โอ้โหแรมเดล ว้าว แรมเดล super save ฮะ แล้วบาเยิร์นมีการเปลี่ยนตัวฮะ เอาจินาบี้ออกครับ แล้วส่งโคมองมาแทนนะครับผม คิงลิสโคมองนะครับผม โอ้โห นี่ก็ตัวจี๊ดเหมือนกันฮะ เก่งเก่ง แล้วสำรองเขายังมีซาดิโอมาเน่อยู่นะ บาเยิร์นนะครับ เล่นสั้นครับอยู่ที่ซาเน่ ซาเน่ดึงเข้าซ้ายแต่ซาก้าดักไว้ ซาเน่เจอซาก้าครับโอ้ซาเน่ปิวไปเลยครับ โดนซาก้าผลักลูกนี้ ซาก้าฉลาดครับ คืนมาให้ฮาแวร์ตเปิดมาลูกนี้สวยให้เชซุสไอ้ให้มาติเนลลี่ มาตี้เก็บได้สวยครับ ดึงคืนหลังให้กาเบียให้ซาก้า โอเดกาสวยมากต่อมาแล้วจะโต้แล้วมาตี้หลุดมาแล้ว มาตี้1-1กับอูปาเมกาโน มีเชซุสวิ่งทำทาง มาตี้ดึงคืนหลังสวย ชินเซนโก้คืนมาใครวะ ฮาแวร์ตฮาแวร์ตคืนมาซินเชนโก้ ซินเชนโก้มองหาเพื่อน invert เข้ามาให้ซ้ายให้ซาก้า ซาก้าจ่ายเสีย โอ้โห แต่ซินเชนโก้ฮะอย่างตึง เล่นกลางอย่างตึง แล้วบาเยิร์นจะโต้แล้วไม่สนใจฮะ เคนรี่เคนเปิดไซก้อยสวยมากให้ปาวา ปาวา ดึงจังหวะนิดนึงปาวาตรงกลางมีโคมองเล่นกับเฮนรี่เคนเล่นกับโคมอง โคมองดึงจังหวะจะให้ปาวาแต่ติดดีแคนไลท์เอ้ยมาตินเนลลี่อีกแล้วฮะ เป็นเชซุสครับจะโต้ครับ เชซุสกระชากขึ้นมาให้ฮาแวร์ตฮาแวร์ตดึงจังหวะสวยครับเอาตัวรอดไม่ได้เชซุสไขว้หลอก โอ้โหตอกส้นให้ฮาแวร์ตฮาแวร์ตขึ้นมา มาตี้ มาตี้ตัดเข้าในคืนมาซินเชนโก้ซินเชนโก้มองหาเพื่อน เปิดทะแยงโอ้โหจะให้ซาก้าแต่ยังเก็บได้ไม่เป็นไร เปลี่ยนมาทางซ้ายมาตี้จังหวะเดียวกับเชซุสลงโหลดได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหเชซุสโอ้โหพากไม่ทันเลย นี่กูพากบอลหรือกูพากเรือยาวเนี่ย เหนื่อยนะ โอ้แต่บาเยิร์นฮะโอ้โหเอามูเซล่าออกแล้วส่งมาเน่เย็ดเคแต่ละตัวเฮ้ยอาร์เตต้ามึงเปลี่ยนตัวบ้างดิเอ็ดดี้อะเอาเอ็ดดี้ลงมาเดี๋ยววะเออซาก้าเตะเปิดมุมมาเลยครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับแต่ยังเก็บได้จังหวะ2ไม่ได้แล้วครับเสาไกลเก็บได้เบนไว้เบนไว้ลุยเข้ามาให้โอเดกาครับสวยมากโอเดกาดึงจังหวะจะให้เชซุสแต่ไม่ผ่านฮะโอ้โหแล้วมาเน่ได้บอลแล้วครับเพิ่งลงมาเมื่อกี้ อยู่กับเดลิกเดลิกคันเซโลคันเซโลไซก้อยให้ซาเน่สวยชิบหายโอ้บาเยิร์นแม่งเก่งว่ะเฮร์รี่เคนคืนมามาเน่ครับยังฟิตอยู่มาเน่เพิ่งลงมาทางซ้ายมีซาเน่ด้วยจ่ายต่อมาให้โกมองนี่บ่าโคมองดึงจังหวะโอ้โหไม่ผ่านซาลิบาครับเกือบโดนแล้วครับอาจารย์มาตี้ลงมารับสวยแล้วซาลิบาเปิดยาวมาเลยให้ฮาแวร์ตฮาแวร์ตเก็บบอลได้มงชงมาแต่ไม่มีใครเลยครับฮาแวร์ตโอ้โหบาเยิร์นครับเป็นบอลของเขาอีกครั้งหนึ่งอุปาเมกาโน่ครับทะแยงมาให้ปาวา ปาวาขึ้นมาสูงเลย ดึงจังหวะนิดนึงเข้ากลางให้มาเน่ มาเน่ cut back มาให้โกมอง กาเบียลโอ้โดนหลอกไปแล้วครับกาเบียลโคมองยังไงมีคืนมามาเน่ มาเน่ยิงแรงเลยโอ้โหแต่มันไม่เข้ากรอบครับโอ้โหก้มหน้าก้มตากดเลยครับและอานอนเปลี่ยนตัวแล้ว <laughs> เอาซินเจนโกออกเอาเอ็ดดี้ลงจริงด้วยทุกคน ไอ้เหี้ยผมไม่ได้บังคับนะเว้ยผมบอกก่อนไม่ได้บังคับนะเว้ยไอ้เหี้ย เอาเอ็ดดี้ลงจริงด้วยวะ ไอ้สายโคตรพีคเลย <laughs> ลูกชายผมเอ็ดดี้มาแล้วผู้ยิงประตูชัยบอกเลย แต่ก่อนจะยิงประตูชัยมึงเอาประตูตีเสมอก่อนตอนนี้ฮาแวร์ตครับ หลุดมาเติมมาเปิดมาให้มาร์ตี้ฝั่งซ้าย1-1ก็โอ้ผ่านมาให้ฮาแวร์ตสวยฮาแวร์ตยังไงเก็บบอลได้ฮาแวร์ตดึงจังหวะอยู่ฮาแวร์ตคืนมามาร์ติเนลลี่คืนมาให้เดแคนไลท์ชิงโอเดการ์ดโอ้จะให้เอ็ดดี้ครับไม่ถึงเดลิกแม่งตัดได้อีกแล้วอะ โอ้โหเดลิกมึงเก่งจังอะ โอ้แล้วบาเยิร์นไม่โอ้โหแต่เอ็ดดี้ตัดได้เอ็ดดี้ยิงไกลเลยครับ เอ็ดดี้เป็นไงเป็นไงลูกชายผมลงมาได้กดแล้ว และเอามาร์ติเนลลี่ออกครับส่งเลโดทอสซามาแทนครับส่วนบาเยิร์นก็เปลี่ยนเหมือนกันฮะเอา ไอ้แบ็คขวาโมร็อกโกชื่ออะไรวะ มาซาอุยใช่ไหมลงมาแทนปาวาใช่ไหม ชื่ออะไรสักอย่างไม่แน่ใจขออภัยนะฮะ นี่ไง มาซาอุย ลงมาแทนปาวาครับและอานอนเอามาร์ติเนลลี่ออกส่งเลโดทอสซาลงมาแทนครับโอ้แล้วมาซาอุย ลงมาเลี้ยงขวางสนามมาเลยฮะมาซาอุยแล้วเติมเป็นต่อด้วยครับแต่บาเยิร์นกอเลสกากระชากมาแล้วให้เฮลิเคนหลุดแล้วเฮลิเคนแต่ยังช้าแต่เก็บจังหวะดีเฮลิเคนเข้าขวาโอ้ต่อมาให้มาเน่มาเน่ดึงเข้าขวาคืนมาโคมองยิงเรียบร้อยครับปิดเกมครับบาเยิร์น อ๋อ what the fuck แล้วเอ็ดดี้กูล่ะโอ้โหแล้วโคมองครับสะใจจัดเลยครับ โอ้โหบาเยิร์นนะ แม่โอ้โหแล้วยานซอมเมอร์ครับนี่มึงเหนียววันนี้มึงเหนียวเหนียวไปซอมเมอร์เหนียวไป อานอนครับผมโดนบาเยิร์นทิ้งห่างครับเป็น4-2ไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรทุกคนเวลายังมีอยู่ เกมยังไม่จบผมบอกเลยว่าเกมยังไม่จบเรายังมีโอกาสโดนเพิ่มอีก แหม โหแล้วโคมองครับกดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่เหลือเลยครับบาเยิร์นโต้กลับแล้วคือแต่ละตัวเขาเป็นตัวแบบมีความสามารถเฉพาะตัวสูงทั้งนั้นเลยนะฮะเฮลิเคนมาเน่โคมองแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับเอ็ดดี้ไปเอ็ดดี้ลูกพ่อ ไป เอ็ดดี้เมื่อกี้ยิงไกลโอ้โหเฮลิเคนเปิดปุ่มอะไรขนาดนั้นนะ เชซุสออกโอ้กระชากสวยอะเชซุสแต่อ้อมยังสวย แต่ยังไม่มีอะไรคืนมาโอเดกาดให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้จะพลิกคืนมาดิแคนไลท์ใครวะทอสซาทอสซาเข้าซ้ายทอสซาดึงจังหวะโอ้โหจะติดแต่แม่มาซาอุยซ้อนได้ดีครับ ทอสซาลูกนี้แม่แล้วบาเยิร์น อยู่กับเขาอีกแล้วครับกาเบียวตัดได้สวยครับให้ทอสซาทอสซายังไงครับเลี้ยงอยู่ 1-1 มองเข้าในมีไหมทอสซากระชากดีกว่ากระชากดีกว่าจะเปิดได้ไหมดึงเข้าขวาก่อนดึงเข้าขวาดึงเข้าขวาเลี้ยงคืนหลังแล้วทอสซา ยังยากอยู่ครับโหทอสซาไม่มีเพื่อนเลยครับเพื่อนเติมไปกรอบหมดแล้วโหได้แค่ไลท์หักข้อก็เสียครับตอนนี้คืออาร์นอลเปิดเกมลุกแรกแล้วเรียบร้อยครับ อาร์เซนอลครับเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นไป2-4 แหมทุกคน เซ็งจริงๆ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีโอกาสแก้ตัว อันนี้บ้านเราใช่ไหมเราแพ้คาบ้าน เดี๋ยวผมจัดเหย้าเยือนให้ต่อเลย เดี๋ยวผมจัดเหย้าเยือนให้ต่อเลยนะครับ อีกคลิปหนึ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวเป็นเกมที่เราจะไปเยือนเขาบ้าง เราจะไปเยือนเขาบ้างนะครับ ทุกคนนะ ไปทุกคนวันนี้ คลิปแรกประมาณนี้แล้วกัน ไปเจอกันต่อคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย รีบไปดูกัน